สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปตีนะครับเจ้าตัวนี่ไหนวะ หมุนหาไม่เจอแล้วอ้าวเฮ้ยหายไปไหนอะ บ้าไปแล้ว อ้าวหายจริง โอ้โหเสาไดแม็กหาย ตัวเจ้าเกล็ดน้ำแข็งอะนะครับ โอ้โหหายหมดเลยนี่เหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่เจ้าตัวนี้นะครับ ตีนะครับบางคนมาถามผมว่าเฮ้ยตียากมากเลยพี่อืดมากเลยนะฮะตีคนเดียวไม่ไหวนะฮะขอจิบกาแฟแป๊บ ผมก็เลยไปลองดูมันก็อืดจริงเว้ยนะครับตีคนเดียวอืดจริงแต่ว่ามีวิธีอยู่นะครับโดยนะฮะทีมที่ผมจะเอาไปตีนะครับ ก็จะใช้โปเกมอนน้ำเป็นตัวตีนะครับเก็บ Energy นะครับหรือเก็บพลังงานแม็กนะครับเพื่อให้ลิซาดอนนะฮะแปลงร่าง เคียวไดแม็ก ใช้ท่าโจมตีเลเวล2มาตีมัน นะฮะตัวโปเกมอนน้ำที่ผมจะใช้ก็มีลาปาสนะครับกับเจ้าเต่า นะฮะ2ตัวนะฮะลาปาส2ตัวเต่า2ตัวเผื่อใครจะไอ้นี่นะฮะหรือลาปาสกับเต่าก็ได้นะครับก็จะช่วยได้เยอะอยู่ถ้าและที่สำคัญนะฮะเจ้าลาปาสกับเจ้าเต่าเนี่ยมันจะมีท่า Water Gun ซึ่งจะเป็นท่าที่เก็บ Energy ได้ไวนะเก็บ Energy Max เนี่ยไวมากนะครับเดี๋ยวไปดู นะครับ แล้วพอเก็บ Energy เต็มนะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวเอา ลิซาดอนเคียวไดแม็กเนี่ยมาโจมตีด้วยท่า Max Level 2นะถ้าใครอัพไปเลเวล3ได้นี่ก็จะดี นะครับ ก็จะตีได้เร็วขึ้นแหละนะแต่เลเวล2ก็พอทนแล้วนะครับ อ่ะตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาไปดูท่ากันก่อน นะฮะ ไปดูท่าเจ้าเต่ากันเต่า นี่ นะฮะตัวนี้เป็นตัวเก่าเลยผมอัพไปแล้วนะครับอัพไปแค่ไม่ถึง 2,500 นะ ท่าที่เราจะใช้คือ Water Gun ท่าเดียวเลยที่ไม่ต้องอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ นะฮะท่าชาร์จเป็นอะไรก็ได้จะเปิดไม่เปิดก็ได้ ถ้า Max Move ไม่ต้องไปเพิ่ม นะถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้ตีอะไรแต่จริงๆนะฮะถ้าเพิ่มไปเพิ่มตัวที่เป็นเคียวไดแม็กดีกว่านะ ถ้าเป็น Water Gun นะ ส่วนท่าชาร์จจะเป็นอะไรก็ได้เราไม่สนใจนะครับ แล้วก็ เคียวไดแม็ก เคียวไดแม็ก พอดีเราจะใช้ลาปาสนะเวรกรรม พอดีผมจะใช้ลาปาสนะครับลาปาส อ้าวเฮ้ย อ๋อ ซ้ำซ้อน คือจริงๆเต่าใช้เต่าเคียวไดแม็กก็ได้นะ แต่ว่าท่าก็ Water Gun นะฮะ เราไม่ได้แปลงท่าเต่าอยู่แล้วนะครับ ลาปาสก็ไม่ได้แปลงร่างอยู่แล้วนะครับ ท่าก็เป็น Water Gun Skull Blast ก็ได้นะครับ นี่ก็เลเวล1นี่ แล้วก็โชว์ shiny นะฮะ ให้คนอิจฉา <laughs> เขาได้ shiny แหละตัวเอง <laughs> shiny แล้วก็ CP ห่วยๆ นี่ได้จากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับ อวดๆกันไป แล้วตัวสำคัญของเราคือตัวนี้นะพี่ชาลิศาสตร์ นะฮะเคียวไดแม็ก นะครับ ส่วน lucky โปเกมอน มีความพิเศษยังไงก็คือ เขาจะเนี่ยฮะเวลา power up จะใช้ dust น้อยลงแค่นั้นแหละ นะฮะ ถ้าเลือกเป็น Fire Spin Overheat นะครับ Fire Spin Overheat นะครับOverheat เนี่ยท่าแรงมากนะฮะโจมตีเข้าไปในอย่างกับท่าชาร์จไดแม็กนะครับ ส่วน G-Max ถ้า G-Max นะเนี่ยตรง G-Max Wi-Fi เนี่ย นะครับ ผมอัพไปเลเวล2นะเพื่อให้ตีได้เร็วขึ้น ควรจะอัพที่เลเวล2แหละ แต่ถ้าใครมีพลังงานมีอะไรนะ candy เหลือเฟือนะฮะอัพไปเลเวล3ก็จะแรงขึ้นนะครับ ตัว Dynamax นะฮะตัว Gigamax หรือว่าตัว Dynamax เนี่ยนะครับ ถ้าเขานะ ถึงแม้จะเลเวล1นะ จะเทียบเท่ากับตัว Dynamax เลเวล3เลยนะถ้า นะครับ คุณเปิดแค่เลเวล2พอก็ได้นะครับสำหรับเคียวไดแม็ก นะครับ ส่วน Max Guard เปิดหรือไม่เปิดก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วแต่คุณเลย นะครับ ส่วนอันนี้ผมเปิดเล่นของผมนะฮะ ก็ควรจะเป็น G-Max Level 2นะแล้วเอาไปตีอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ ว่าคนเดียวตีลงเป็นยังไงนะฮะไม่ตายสักตัวด้วยนะครับ อ่ะมาดูทีมแรกนะฮะเป็นลาปาสนะครับ นี่ฮะ นะฮะก็ใช้ลาปาสตีไปก่อนนะครับนี่ทุกคนจะเห็นมันเนี่ยครับถ้า Water Gun เนี่ยมันตีได้เร็วมาก Energy ขึ้นไวสุดๆนะครับผมลองแล้วนะฮะกับอีกท่าหนึ่งก็ไม่ค่อย work นะ เนี่ย Water Gun เนี่ยจะเก็บ Energy ได้ไว แล้วก็กระโดดเก็บ Energy ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างโชคดีว่าเจอท่าเบาด้วยนะครับ ทั้งสองครั้งเลย คือถ้าคุณเข้าไปเจอท่าแรงแบบHyper Beam อย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่ Solar Beam อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เตรียมตัวออกได้เลยฮะ นะฮะ เนี่ยก็ คือที่ผมใช้โปเกมอนน้ำนะฮะมาตีเนี่ย นะครับเพราะว่า ท่าของเจ้าเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยนะ มันมีแต่ท่าน้ำแข็งกับท่าน้ำนะครับ มีท่าใหญ่เป็น Solar Beam อยู่ท่าหนึ่งนะก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยฮะ พอ Energy เต็มเราก็เปลี่ยนตัวนะฮะเอาเคียวไดแม็กมาแล้วปล่อย G Max เข้าไปปัง ดูโอ้โหลดไป ปัง ใส่ไปได้3ครั้ง นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ เอาลิซาดอนเก็บ Energy อีกนิดหน่อยเพราะว่ามันแพ้ไฟฮะ แล้วก็เปลี่ยนเอาลาปาสมาตอนมันจะยิงท่านี่เราก็ลาปาสมารับท่า นี่แบบนี้ นะฮะ อยู่ได้นานเลยครับ เนี่ยกระโดดรับไป นะครับคือถ้าดันไปสัก 2,500 ยังไงก็ตีลงนะฮะผมเชื่ออย่างนั้น นะครับถ้าใช้ตามนี้นะ แต่ว่าถ้าเจอท่าแรงก็ออกแค่นั้นเองไม่เห็นยากเย็นอะไร นะครับบางคนบอกโหมันอืดมากเลยแต่รอนิดนึงครับมันตีลงแน่นอนฮะ ในระหว่างนี้ผมก็จิบกาแฟไปด้วยนะ นี่ฮะพอถึงกิกาแม็กเราก็เปลี่ยนตัวครับเอาชาลิศาสตร์มา ตรงตอนนี้กดใจเย็นๆนะเดี๋ยวกดผิดกดถูกนะ พยายามเอาชาลิศาสตร์มาอยู่ตัวล่างสุดนะครับจะได้กดง่ายๆนี่ สองรอบสามรอบก็แดงแล้วไหมเหลืองแล้วหายไปเยอะเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วก็ชาลิศาสตร์เก็บ energy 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 แล้วก็เปลี่ยนตัวเอาลาปาสมารับท่าครับ นี่ฮะ แล้วก็โดดเก็บนี่ฮะเอาลาปาสไปรับไปก่อนสังเกตเกตด้านบนนะ max meter นะฮะมันขึ้นเร็วมากโดยเฉพาะท่า Water Gun ผมลองแล้ว นะฮะ นี่ตอนแรกเป็นท่าอื่นไม่ work นะฮะนี่เก็บไป นะฮะเนี่ยก็เดี๋ยวเกจจะเต็มอยู่แล้วครับจริงๆอุ้ยโดนท่านี้แรงหน่อยนึงนะฮะเกจจะเต็มอยู่แล้วครับจะเต็มอยู่แล้วแล้วก็ เนี่ยฮะใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วนะฮะผมไม่อยากให้โปเกมอนเราหมดสติไป โดนไปอีกดอกหนึ่งนะฮะ เต็มแล้วเห็นไหมฮะนี่แทบไม่ได้ใช้ลาปาตัวที่2เลย นี่ใช้ แค่2ตัวจบเลยลาปาสอึดอยู่แล้วนะฮะลาปาสเรา ปืน1ดอก ปืด2ดอก นะฮะปืด3ดอก นี่ฮะ แล้วก็ ลิซาดอนเก็บ Energy อีกหน่อยนึงปล่อยนี่ฮะ Overheat ปาบ ดู โอ้โหหายไปอีกน้อยนึงแล้วก็เปลี่ยนแล้วครับผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวลาปาสมารับท่าแทนและเก็บ Energy ครับ นี่ฮะ จริงๆเอาลิซาดอนตีไปก็น่าจะหมดแล้วครับเนี่ยเอาลาปาสตีก็เดี้ยงแล้วฮะ เนี่ยแทบไม่ต้องกลายร่างแล้วเนี่ย นะฮะ แต่นิดนึงฮะ เพื่อความเท่ ปืดนี่ฮะ แล้วผมก็เอาลิซาดอนมาครับนี่ในจังหวะที่เขาปล่อยท่าแล้วเอาลิซาดอนมาตบตบ ตบ แล้วก็ตบนี่ฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องกลายร่างเลย นะฮะเราก็สามารถเอาชนะได้ง่ายๆเลยแบบนี้ฮะ นะเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเต่าเดี๋ยวไปดูเต่ากันบ้างเต่าเนี่ยจะ ถ้าให้เทียบนะ สำหรับเต่า คาแม็ก นะครับ สู้ลาปาสไม่ได้แต่ใช้ได้เหมือนกันถ้าใครไม่มีลาปาสนะครับ นะฮะเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ตีนะ ใช้ ตัวไดแม็กธรรมดาก็ได้นะครับเต่าธรรมดาไดแม็กเนี่ยแหละเพียงแต่ขอให้คุณดันมาสู้แค่นั้นเอง นะครับ ถ้าไม่ดันมันก็สู้เขาไม่ได้นะฮะ นี่จับได้แล้วนะฮะ IV ก็ไม่ได้ดีอะไรเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นตัวเต่า นี่ฮะ บัสตอยนะฮะคาแม็ก มาแล้วครับ ลงสู้ นี่ มา นี่ฮะ ก็จะตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะถ้าไอซ์บีมก็ปล่อยไปงั้นแหละครับ นี่ฮะ ปล่อยไปเพื่อเก็บเกรดไปเรื่อยๆครับตีใช้ท่า Water Gun มันใช้เวลานานหน่อยนะสำหรับเต่าเนี่ยนะฮะ แล้วก็ โดนท่าเข้าไปนี่ก็โอ้โหเดี้ยงไปเหมือนกันนะเต่าไม่ธรรมดา เนี่ยครับก็คือเก็บ Energy นะฮะหรือว่าเก็บ Max Meter เพื่อให้ ลิซาดอนออกมาทำงานแค่นั้นเองนะฮะนี่คือแผน นี่ฮะเต่าปืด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 นะฮะใช้ได้ดีนะคือไม่มีใครตีกันตีฟรีซะด้วยสิไดแม็กอะนะฮะ คุณสามารถตีได้ทุกวันเลยไดแม็กนะครับ ขยันหน่อยแต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนไม่มีมันก็ต้องพิจารณานะ คือเสาไดแม็กมันมาจาก การเช็คอินนะถ้าพื้นที่ไหนมีร้านอาหารมีอะไรที่สถานที่ที่คนเช็คอินเยอะๆมันก็เกิดเป็นเสาไดแม็ก 2ก็คือเกิดจากเสาที่ขอแล้วนะครับ ไปทับเซลล์กัน นะฮะก็จะเป็นเสาไดแม็กให้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสาเนี่ยขอไปเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องทับทรงทับเซลล์แล้ว นะอย่างน้อยเราก็มีเสาไดแม็กตีและเชื่อว่าตัวไดแม็กเนี่ยมาทุกตัวครับทุกคนเอ้ย นะครับมาทุกตัวแน่นอนให้คุณได้ตีนะครับ นี่ นะฮะโอ้โหนี่ ลิซาดอนผมไปดอกหนึ่งแล้วยังไม่เป็นไรกันนะ ฮะ นะเนี่ยตีไปเรื่อยๆมันใช้เวลานานหน่อยคุณต้องใช้ความอดทนนะ ในการตีเจ้า ไอ้เกล็ดน้ำแข็งเนี่ย ปืด นะตีไปตีไปไม่ต้องไปสน นะตีไปรับพลังงานไป นี่ฮะ เนี่ยตีไปก็รับพลังงานไป เพื่อให้เคียวไดแม็กของเราเติบโตมา นี่ฮะตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคุณต้องลองด้วยตัวเองนะนี่พอปลายกลายร่างปุ๊บเราก็เปลี่ยนฮะ นี่เคียวไดแม็กมา ยาฮู เอ้ยชี้อ่ะ ปี ปี โอ้เป็นรูปนกบินสวยอยู่นะ ปล่อยอีกรอบนะฮะก็คือต้องการ เคียวไดแม็กสัก4รอบอ่ะนะฮะตอนช่วงนี้ก็เก็บ energy ไป แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวที่ยังไม่เคยลงมามารับท่า เห็นไหม มันท่าวอเตอร์กันเนี่ย เก็บ energy ไวมากเก็บ max meter ไวจริงๆนะฮะเอาลองไปใช้กันดูนะ นี่อันนี้ปล่อยท่าสเกลบาร์ไม่สะกิดผิวมันเลย นะฮะช่างแข็งแกร่งซะจริงๆแล้วนี่ก็โดนท่าแรงซะด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะปล่อยไปอีกดอกหนึ่งแล้วก็โดนมาอีกดอกหนึ่งนะฮะกระโดดรับท่าไอ้ แม็กมิเตอร์นี่นะฮะตีไป ปืดปาด เฮือนี่ตอนนี้อัดอยู่นี่ 4:30 เดี๋ยวว่าสักพักจะไลฟ์ตีบอสนะฮะ นี่มาแล้วโอ้ย ไป1ดอก ไป2ดอก เห็นไหม มีโอกาสชนะแล้วเห็นไหมวันนี้ถ้าอัพเป็น max level 3เนี่ยมันจะแรงขนาดไหน ตีไปตีไปแล้วก็ปล่อย Overheat ปืดเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนตัวครับ นะฮะเอา เต่ามารับท่าเหมือนเดิมครับ โอกาสที่ชนะเรามีสูงนะแต่ว่าโปเกมอนเราจะหมดสติหรือเปล่านี่ต้องลุ้นกัน นะฮะ ผมตั้งเป้าไว้ว่าต้องไม่มีโปเกมอนตัวไหนหมดสติเลยนะฮะมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า นี่ฮะ Skull Blast ไป ปืดทำอะไรมันไม่ได้เลยอะนะ นี่ฮะตีไปตีไปอุ้ยโดนไปดอยหนึ่ง อุ้ยเกจจะเต็มแล้วขอเกจขอเกจขอเกจมาขอเกจมา ขอเกจมาเกจมาได้แล้วเกจมาได้แล้วมาได้แล้ว Max Meter โดนไปดอกปืดอุ้ยเหลือขีดหนึ่ง1 SP อุ้ยแปลงร่างได้พอดีครับเปลี่ยนตัวเลยชนะแน่นอน นี่มาแล้วพี่เคียวได้มาก1ดอก นี่ฮะ2ดอกก็เดี้ยงละมั้งเรียบร้อย โอ้โหเหนื่อยจริงๆแต่ก็สู้ได้ครับตีคนเดียวได้ครับ มันเป็นความท้าทายนะ มันเป็นความท้าทายก็เอาเทคนิคเอาอะไรไปใช้ได้นะครับผมก็ตีจบประมาณนี้นะฮะได้ของก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็อยากทำคลิปมาให้ทุกคนนะฮะ ยังไงก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนะฮะ สนับสนุนค่ากาแฟ20 บาทต่อเดือนครับนะกดสนับสนุนได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าข้าวกลางคืนนะฮะอาหารกลางคืนก็50 บาทต่อเดือน นะฮะ หรือช่วยกันกด subscription นะฮะแชร์คลิปนี้ก็ได้นะฮะกดไลค์ให้กันหน่อยใครกดไลค์ขอให้ได้ชัยนี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ